I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับ แต่วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมโรม่านะครับผมทุกคน ก็โอเค วันนี้ผมก็พาทุนมา 5,000 กว่านะ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับปกติก็อยู่เกม PG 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 นะครับนะใครอยากดูเกมอะไรนะครับ ของค่ายอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิลีมินิอะไรก็แล้วแต่นะครับคอมเมนต์มานะครับผมไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอPP ก็ได้นะ เอาเรื่องนะครับ ก็มาวันนี้จะมาขอไล่ bet แบบสวยๆแล้วกันนะครับสำหรับทุน5,000นะ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ จะไป bet เท่าไหร่ดีวะเนี่ย300แล้วกันมา ขอลองก่อนนะ10รอบนะ300 10รอบนะครับ มาไม่ต้องกดสูงกดสูตรอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยเฮ้ยว้าวรัวๆเลย โอ้โหแม่งว้าวรัวๆเลย อะไรครับเนี่ยทุกคน <laughs> ไม่น่าขึ้น300เลย บักปอมเอ้ยมาถึงก็โดนเลยนะ อ่ะขอเป็นโล่ช่องหนึ่งนะครับ โอ้โห เกินไปวะนะ อะไรกับเนี่ยโอ้โห มาขอตัวโบย10รอบนะ ถ้าโดน10รอบนี้อีกนะครับ ก็จะเรียบร้อยเลยนะทุกคนอ่ะไปดูกันเลย จะโดนหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ไม่น่าขึ้นไป300เลย บักปอบเฮ้ย โอ้โห ดูเลยว้าวรัวๆเลยนะครับ อะไรกับเนี่ยอ่ะเจอกันสวยอะไรต่อขออีกรอบนึง โอ้โห มันเกินไปว่ะ ดูดิ สวยครับ เอาเรื่อง <laughs> จะไปต่อดีไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับไปได้อีก10รอบนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะ อยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรดูนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ผมว่าน่าจะโดนแหละ จริงๆ โอ้โห ดูโล่ยังสวย โลมานะครับ หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวๆนะครับผม <laughs> โอเคกระตุกหน่อยนะอุ้ย ดูดิโอ้โหวายมา2ตัวนะ โอ้ยรอดเฉยนะ รอดเฉยรอดเฉยเป็นจังได สวยงามครับผมเอาเรื่อง นี่ของจริง20เฮ้ย สวยงามครับเต็มกาลาเบล ของจริงไม่ติงนังนะครับเราไม่พูดเยอะอยู่แล้วเจ็บคอนะครับ เอาเรื่องจัดนะครับมาเบส300นะแล้วก็ได้มา20 free spin เป็นไงของแท้ ผมบอกเลยนะครับว่าของแท้นะครับนะโอ้โหอย่างสุดว่ะ อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาเป็นไง20 free spin นะครับผมไม่รู้โอนโคตรสุด <laughs> อ่ะนอนรอได้เลยนะครับมาเฉย <coughs> โอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ รู้เรื่องนะ อ่ะโอเคนะครับเหมือนจะว่าวเยอะจัดนะ เหมือนจะว่าวเยอะไปหน่อยนะผมว่านะ เบส300นะเอาจริง โอ้โหว่าวเยอะจัดนะครับ <laughs> กูจะไปต่อดีไหมเนี่ย คือจะไปต่อดีไหมเนี่ย โอ้โห ว้าวุ่นเลยนะครับทุกคน เอ้า เฮ้ย โบนัสมาเห็นไหมมันเมื่อกี้มันมีหนึ่งโอ้โห คือเมื่อกี้นะครับมันเหลือ1หมุนนะทุกคนเห็นไหมมันเหลือ1หมุนนะต้องย้อนกลับไปดูนะครับเมื่อกี้มันเหลือ1หมุนนะผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ20 free spin เสร็จนะครับ กดรับปั๊บแม่งมาเฉยเลยเอาเรื่องมา <coughs> ไม่ทันทำอะไรเลยเมื่อกี้โอ้โหมาเองเฉยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเหลือ1หมุนนะอ่ะของแท้นะครับนะมาฟาร์มติงโตกันนะครับผมจะขอแช่ไปเลยนะขอขวาหมดเลย3หมุนเลยนะ โอ้โหเรียบร้อย คือดาบคู่สักดาบก็ยังดีนะเอาจริงนะมาขวาอีกนะครับ3ขวาไปเลย โอ้โห3โลแน่นอนนะครับดูทรงแล้ว แม่งไม่ให้ว่ะ โดน โอ้โห ถึงกับลิ้นพันนะครับ <laughs> ของแท้ ดาบคู่โดนขอโอ้โห 6,000นะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะ เอาโดนขอ โอ้เหลี่ยมเกินว่ะจริง เหลี่ยมจัด เอาโดน โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห หลบเก่งจัดนะครับทุกคนอะไรเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ดีกว่ามันไม่ได้นะ <laughs> อย่างสุดนะครับคลิปนี้แม่งเสียงหลงลิ้นพันเลยจริงๆ ก็โอเคนะสลักอยู่นี้ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ แม่งเมื่อกี้เหลือ1หมุนนะมาเองเฉยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับลิ้นพันเลยว้าวุ่นเลยทุกคนหวานเจี๊ยบ